ถ้าเอ่ยถึงตลาดน้อยนะคะ ย่านเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของกรุงเทพมหานคร ที่นี่ไม่ได้มีดีเพียงแค่ศิลปะและวัฒนธรรมโบราณเท่านั้น ยังคงซ่อนสมบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไว้นั่นก็คือ อาหารอร่อยระดับตำนาน ไปเปิดต่อมรับรสกันที่ร้าน จุ๋ยก้วยตลาดน้อยร้อยปี เป็นขนมที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่นะคะจะนำไส้ผัดบนกระทะทองเหลือง ได้กลิ่นหอมคงรสชาติแบบโบราณ ส่วนตัวแป้งนะคะจะโม่สดทุกเช้านำไปนึ่งด้วยเตาถ่าน แป้งนุ่มหอมไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ ขนมจุ๋ยก้วยเป็นขนมโบราณที่นิยมทำมาเป็นอาหารว่าง มีรกรากมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นค่ะ ขนมอร่อยคุณภาพดี ความอร่อยแบบต้นตำรับ สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของกรุงเทพมหานครสมัยก่อน ร้านนี้ถือเป็นจุดเช็คอินที่รสชาติควรค่าแก่การไปเยือนตลาดน้อยจริงๆค่ะ หันซ้ายแลขวาเดินต่อมาไม่ถึงหนึ่งนาที เราก็จะเจอกับร้านขึ้นชื่ออีกหนึ่งร้านค่ะ นั่นก็คือ ร้านตำรับไทยขนมครกกะทิสด เป็นร้านขนมครกที่คงความดั้งเดิมของสูตรโบราณเอาไว้อย่างลงตัว แป้งขนมครกนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยกะทิเข้มข้น เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสรสชาติขนมแบบไทยๆ ที่ทำสดใหม่จากเตาทุกวันค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดคู่ชาวตลาดน้อยมากว่า สามสิบ ปี เรื่องความอร่อยยืนหนึ่งแน่นอนค่ะ จากร้านขนมครกนะคะ เดินเข้าซอยวานิชสองค่ะ ประมาณ หกร้อย เมตร เราก็เจอกับร้านในตำนานอีกหนึ่งร้านค่ะ นั่นก็คือขาหมูแช่เย็นตือคาตั่ง ร้านนี้นะคะ ถือเป็นร้านดั้งเดิมเจ้าแรกๆค่ะ ที่เปิดขายในตลาดน้อยมานานกว่า ห้าสิบ ปี อีกทั้งยังมีเมนูอาหารอื่นๆให้เลือกสรรด้วยค่ะ ตือคาตั่งเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว แปลเป็นภาษาไทยก็คือขาหมูแช่เย็นนี่แหละค่ะ เป็นอาหารโบราณ ใช้ขาหมูต้มกับสมุนไพรจีน แล้วนำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัว เสิร์ฟมาพร้อมกับพริกน้ำส้ม และจิ๊กโฉ่ว กินคู่กันอร่อยลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ หากใครต้องการมาลิ้มลอง สาม ร้านดังในตำนานย่านตลาดน้อย ก็สามารถใช้การเดินทางตามนี้ได้เลยค่ะ